สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 22 ธันวาคม 2563 นะคะ ก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับท่านไหนที่เป็นคนพิการ แล้วถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้มีเงินเข้า200 บาทนะคะ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2563 นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือเรื่องเงินค่ะ นั่นก็คือคนพิการนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับเงินเพิ่มเติมอีก 200 บาท วงเงินดังกล่าวนะคะ จะโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ หรือจะไปใช้รูดสินค้าในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะและที่สอบถามเข้ามาว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ รอบใหม่นะคะ จะเปิดให้ทำบัตรได้อีกเมื่อไหร่นะคะ ก็ทางรัฐบาลนะคะ เขายังไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนมาค่ะ แต่ว่าเป็นปีหน้าแน่นอน แต่ยังไม่ได้กำหนดวันนะคะ ว่าวันไหนส่วนเกณฑ์การพิจารณานั้นก็แค่ออกมาคร่าวๆนะคะ ยังไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ออกมาตายตัวค่ะ ก็ต้องให้ติดตามข่าวไว้นะคะ ว่าเขาจะเปิดทำเมื่อไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวทางช่องจะติดตามข่าวแล้วก็อัปเดตข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดและก็ทุกๆวันเลยค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพผ่านพ้นวิกฤตโควิดแบบนี้ไปด้วยกันสวัสดีค่ะ